สวัสดีครับมาพบกับผมปลื้มGGTV สายโหดสามศูนย์สี่เช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะมา เอ่อ ปรับปรุงเซิร์ฟ The Walking Dead Zombie บุกโลกอีกเช่นเคยนะครับ จะมาปรับปรุงอีกนะครับ คิดว่ามันค่อยไม่เออมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ผมจะมาปรับปรุงตรงถนนเนี่ยครับ ผมรู้ว่าจะปรับปรุงยังไงครับตอนนี้เราก็ไปเอาของกันเลยครับ นี่ตอนแรกผมจะเอาอะไรดี ต้นไม้ผมเอาต้นไม้มางั้นขอต้นไม้แบบธรรมดาธรรมดา อยู่ไหนเจ้าอยู่ไหน อันนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปุ๋ยตาอีโปล่าอยู่ไหนวะ ฮาร์ลีโอเค นี่นี่นี่ ไม่อยู่ไหนวะ โอ้โหรำคาญชิปแล้ว มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ผงขาวๆนะครับ ไปทำเองดีเปล่าเนี่ย เออ จบ ทำเอง กระดูก สเกล แม่งมันอยู่ไหนวะอยากรู้จริงครับ แปลกๆกระดูกมา นี่ทำเองก็ได้เว้ย ไม่ยากหรอก อ่า No what the heck แบบเล่นแบบนี้มันยากชิบหายครับ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยกลัว เราจะกินข้าวแล้วครับ เราต้องมีเวลาเล่นสักครู่นะครับ เออแค่นี้ จบ แม่งเอ้ยของเยอะ เออทิ้งเลย อย่างได้ประโยชน์ ยังมาค้ำอีก ค้ำอะไรตอนนี้วะ โอ้ โอ้โห นี่งานก็ต่อหน้าต่อตาเลยพวก อะพวก
นี่เด้นะเบิ่ง
ไอ้พวกงัง ว่าถ้าผมจะไปหากำแพงเมืองผมไปหาไงง่ายๆนะครับ
มึงว่ามึงดึงออกได้ติ มึงดึงออกได้ติบัดนี้
โอ้มาแล้ว มาแล้ววิ่งมา ว้า
พัดเตา
ผมไปนอนก่อนนะครับ
แม่งแม่แกให้ลอกออกให้มัน
เฮ้ยนอนสบายเลย ตื่นไป
จ้ะดูแต่อันนั้น
สำหรับสำหรับใครที่ว่าผมบ้าครับที่มาเล่นในแบบมาแค่ในโทรศัพท์ก็ถือว่า เฮ้ยตรงนี้ทำอะไรดีวะโคตรใหญ่เลย เอ้ยเบ๊ะ สำหรับใครที่ว่าผมบ้านะครับตรงนี้ก็เชิญว่าเลยครับไม่ ผมไม่ด่าคือหรอกเพราะว่าผมมาเขียนในโทรศัพท์แบบนี้คนว่ามันใช่ไหมครับมันใช่ไหม
หนูออกไปกับไปหาแม่หวานก็ได้ลูก
แป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงฮะ
เพราะว่าแม่หวานจะไปให้บักเพ่นอยู่คือกัน
เดี๋ยวคุยกับยายไปเออแค่นี้ครับวันนี้ผมจะเออวันนี้ผมจะไปรับเงินนะครับ อยู่ที่โรงเรียนครับ ง่าย เราคุยกับยายตอนนั้นสักครู่เลย เรือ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  แต่ทำไมต้องเล่นแบบเออด้วยวะ นี่เฮ้ ผมจะทำแบบ นี้ครับ
Here I am,
นี่
here I am,
ให้มัน
how do you do?
สมจริงเกินไปไหม
Everything,
แบบเอาต้นไม้มาวางไว้ทำแบบนี้ให้มันดูสมจริงเหมือนมันอยู่ในพวกป่าอะไรแบบนี้ครับ
you ใส่ของอีหลาอยู่ อีหลาเฮ็ด เฮ็ดบัดนี้ Here I am,
อือหื อสุดยอดเลยพี่น้อง
how do you do? Everything,
แบบนี้ครับเริ่มสมจริงครับขึ้นมาครับ
you, here I am.
ผมเป็นคนที่บ้าเซิร์ฟแต่ว่ากินเล่นในโทรศัพท์มากครับโอ้โอ้โอ้ เป็นคนบ้าจริงครับเซิร์ฟแต่ว่าครับ บอกเลยแม่งบ้าบ้าจนว่าผมแบบ ไปโอ้โหแบบบ้าเกินพิกัด เราแรงทะลุนรก <laughs> โคตรบ้าเลยครับ บอกเลยบ้าโคตรเลย ว้าวเริ่มดูสมจริงขึ้นมาครับ
ที่เตี้ยหนู
นี่ผมปลูกตรงนี้ไว้ก่อนครับให้มันดูเหมือน
ผู้ใดพาหนูขี่
มัน
ติ
มีพวกอะไรมาบังไว้ครับ
แม่นหรอก
เหมือนมันเป็นอะไรเก่าๆโบราณโบราณเก่าแก่ตำราแมว นี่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 เฮือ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  ผมไม่ปักกันนะ ว่าดูจะจะเออมากครับที่เล่นในโทรศัพท์แบบนี้แต่ก็เล่นไปเถอะ
มีงาน
น้องผมร้องเพลงอยู่
คือกันนะ
ยังไม่ขึ้นอนุบาลอะไรร้องเพลงเป็นแล้วครับ <laughs> ดูสิ
ท่านไหนมีไผ
น่ะรู้ไหมอันนี้เพื่อนร้องครับแน่
นะ
อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรบางอย่าง ก็ขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ อะไรของมึงวะ โอ้โห อือ เป็นอะไรตอนนี้ แม่ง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  ว่าเตอะ
ไว้มันน้อยนั่งบ่ได้ลูก
ลงไปทุบซะงั้น
ว่าท่านมีไผ
เพราะว่ามันยากครับทำแบบเนี้ยเหนื่อยแล้ว แบบอยากให้เพลงมาช่วยอ่ะ น้องเพลงทีวีเกมมิ่ง ให้เพลงมาช่วยจริงๆครับ ตอนนี้ก็เหนื่อยอยู่ครับ เหนื่อยมากเลย แค่นี้ก็จะถือว่าเหนื่อยอยู่ครับ กว่าผมจะปักไปถึงสุดถนนที่หมู่บ้านกวนๆในนะครับ ดูด มันมันไม่เกิด
นี่อย่าหายอย่าหยอก
ทำไมมันไม่เกิดวะ
ใจ
เป็นอะไรของมัน โอ้แบบนี้ก็ดูสมจริงขึ้นมาอยู่นะครับ
นะ
ว้าว เดินทางไปนี่โอ้โหสดชื่นร่มรื่นตายแล้วกัน อืม
คุณ
กูว่าแล้วไง
สีอะไรนี่
ว่าแล้วทำไมไม่เกิด รู้ละ แต่ไปด่าตอนนั้นทำเพื่ออะไรผมรู้แล้ว
สีอะไร สีม่วง สีอะไรนี่ สีนี่ ว่าแมนดอกมันยังมาเบาโดนไป
แน่ <laughs> น้องพูดมั่ว ก็นึงครับ เอาบล็อกดินขึ้นมาก่อนแล้ว
อันนี้สีอะไรนี่ อ่า
นี่เลยครับ
อันนี้สีอะไรนี่
อ่า แล้วก็ทำต่อไปเลยครับ
จ้าอันนี้สีอะไรล่ะ
แล้วก็เอาต้นไม้มาไปนี่ ปุ๊บขึ้นมาก็จะดูสมจริงขึ้นมามั้งอยู่ไกลเกินไปไหม
สีแดง อ่า เอาดู ดูดีๆมันสีอะไรบ้าง
แบบนี้น่ะ อ่าอ่าเอออ่า
อ่าหันหน้ามาก่อน อ้ำก่อนเดี๋ยวแม่จะถาม
คนละตัวเลยเย็ด เฮ้ย ไม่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 เราจะไม่ติดในนี้ไปหนึ่งชั่วโมง กดทำเพื่อ แล้วผมขอตัดต่อทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนเลยอะ